เหมือนกันไหม
โอ้ย เฮ็ดมาเองเฮ็ด
นี่เล็กเล็กนี่เหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เหล็กอันนี้ไฟเบอร์ เอออาจจะเป็นเหล็กก็ได้
นี่ไฟเบอร์
สายมันเนียนกว่านี้มันถึงจะบ่ซึมบ่หลุด
อ่า อ่า
นี่ต้องบีบอย่างนี้นี่นี่
ป๋า present เองเลยครับ
ชัดๆเลยครับ ชัดๆเลยครับ
ชัดเลยครับอ่าดูดู
เออ เนี่ย
นี่ซึมเลยนะนี่ยัง
บอกว่าป๋าจับกินไปแล้วแต่เช้าแล้ว กินดิบๆไปแล้ว <laughs> นี่เทอร์โบครับ
งานหลายหมุนมั่วหมุนเวียนเนี่ย
ลมมันพัด ลมพัดติดฟ้าไว้หรอ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเดินทางตามหาอะไหล่ของเจ้ามาร์คทรีกันครับ เดี๋ยวเราจะไปอำเภอเมืองนะไปบุรีรัมย์ครับ ลงอ่ะ ลงไหมลงแล้วเลย เราเจ้ามาร์คทรีก็อาการหนักอยู่ครับ ก็ถือว่าหนักอยู่นะ เดี๋ยวตามหาครับอะไหล่เครื่องนะ
โตโต มือไม่โคแต่ ฮะ อาพอประโยชน์ใส่
เอ้ย บอกว่าไปดูแมคโครใหม่ จะได้ตัวมาไหมวันนี้น่ะ มาร์คเอ็ก ไปดู เอ็ก เอ็ม ใหม่คันใหม่นี่ พอพอได้กันไหมวันนี้นะ
เอ๊ะมือ มือไม่โค เคยเคย เป็นมือเคยเคย
สาม สามหนึ่งสาม จี ซี มา control ไฟฟ้าเนาะป่าเนาะ ไปตามมือเลยเนาะ เออ
โคนะ รอย
อ่าเดี๋ยวเราจับ
อืม อ๋อ
เออน้อง นี่รถครูเลย
ฮะ
รถครูเลย
เปิดเล่มมาเลย ไป เลยถ้าเธอไป
โอ้นี่แปดหมื่น อาจารย์เสือหกหมื่นแล้วอ่ะ ลงเรื่อยๆเลย
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าแล้วเมื่อกี้เจ็ดหมื่นห้าเนาะ
นะ
ฟอร์ดเฟียซ่าเมื่อกี้นี่
ตัวเกียร์กิบจูรุยมอ
จ้าเอ้ย
บารีมอตาย
นี่ตี ยังเรียกโจรุยเลยมาคันนู้นนะ จ้าเอ้ย
อืม
เออ
เยี่ยมดิ ยังมีการเรียนรีโมก็มันมาเปลือได้ดิ
เออเราจ้า
ลูกตัง
เดี๋ยวก็ตุกสตางค์ดอกมา
ลูกตังลูกติงจีลูกติงนู่นจัง เรียนใจมัวอ่ะ
มัน เลียบ้านบอร์บ้านตุกเลือเตี้ยงเลย
อันนั้นเลยดอกพาตึงเอาเรียนใจมัวอ่ะ เรียนแบบจูราโนบอเรียนแต่เองเนี่ย
เออ
ถ้ากับจูกันไหนกับจูห้ามรู้เลย
มันเตงราตีแต่เตงตุก
ยังเรียนซ้อมไงดีไหมนะ ยังเรียนซ้อมไง
วันนี้ตรงตั้งไหน
นี่บอก
อืมเขา
อีกี่กบ
ทำถนนเหรอ
รถอ่านนู่นเต็มไม่ครัวนู่นเต็ม
อืม
รถรถรถทนแต่รถเนาะ
นะ
โน่คนพวกเรา
มันว่าโอ้แต่ยังไม่ครัวโอ้
ไม่ไหนเราพวก
อืมข้างหลังไง
เออรถคนเมื่อน
นู่นนะ
อ่าวันนี้เราสีดำจะได้บัตรเออรถโอ้เต้นในนุ่มมือหกโลไปดิ
อ่า ทำเกาะอ่ะ
เจาะท่อประปามั้ง ตีก็ขุดลึกเจาะท่อปลาทะลุ เมื่อกี้ไปกี่ตู้อยู่อ่ะเออซีโอไปเนี่ย ไอ้โคเวมวยทะเลมวยแล้วรัวซีรัวสบาย ลิงหกโลไปเดิมมาสตาง
มันกำลังจอดเป็นหนึ่งเรียนหรือเป็นหนึ่งตรงไหน
ส่งอะไร
หรือเป็นหนึ่งยังไง
มันส่งอะไรนะ
อาราบาล
รถส่งอะไร อ่ะถึงเป้าหมายนะครับ อนุศาสตร์แท็กเตอร์นะ ป้ายแรกเลยครับ อ่า
รถเฮียจะไปรถซีนึงมอเตอร์
อ่า
ที่ไม่เกิน
ดูแลดีเนาะ คน
รถของเฮียเลย
คนเจ๊กคนนี้ดูแลดีนะ
รถเหมือนเดิมอยู่เลย
เออ รถเราออกมาปีสองปี ดูก็ไม่ได้ไป
เรานี่เลย
โอ้ เก่าเอาไปกินแล้ว โอ้
เนี่ยมือเขียนมือ
โอ้ เห็นหน้าตาเด็กๆนี่แก่อยู่ดิ <laughs> อายุอายุแก่อยู่ดิ จัดเสือ โอ้ ตาย
เอาลำลำก่อนไหน ดูที่ไหนไอ้นั่นน่ะ
นี่ไงไอ้นั่นไอ้นั่นอืม
เหมือนกันไหมเหล็กเหมือนกันไหม
ป้าจะแถมอะไรบ้างเนี่ย
ซื้อใหม่แล้ว
แน่
มีของแถมอะไรบ้าง
นี่แหละอิซูมิญี่ปุ่น
อันนี้ซีรถเบา
ที่หมวกว้าว
อ๋อ
นี่แหละญี่ปุ่นรถแท้ก็ห้างอย่างเดียวเด้อ
อิซูมิ
ที่เราแกะด้วย
<laughs> มีสปีมีสปี
แค่นี้ดิ นี่ไหนเนี่ยไอ้ฟ้าเนี่ย
อืมไม่ต้องแก่หรอก
มันเหมือนกันไหม
โอ้
มันเล็กเหมือนกันไหม
เฮ็ดหน่อย
นี่เล็กเล็กนี่มันกัน
อืม
ไม่ใช่เหล็กอันนี้ไฟเบอร์ เอออาจจะเป็นเหล็กก็ได้
นี่ไฟเบอร์อันนี้เหล็ก
เฮ้ยเหล็กน่าจะเหล็ก
นี่ เมนเต
ไม่ต้องเด็ก
สอง
ไฟเบอร์คือไฟเบอร์
ไม่ต้องเด็กต้องเป็น
เออต้องเด็กทั้งแผ่นมันต้องเหล็กทั้งแผ่นมันไม่ได้ไปซื้อไม้ถ้ามันไม่มี
อืม
เพราะยังไงก็แต่นี่
มันมันมันเคลือบคาร์บอนมามั้ง
มันจะซื้ออิซูมิ
<laughs> เออ
นี่เหล็ก
นี่เขาเรียกโปรแกรมตั้งมันเป็นอย่างนี้เขาเรียกโปรแกรมไฟ อ่านี่โปรแกรมไฟ
เออ เออโปรแกรมไฟ
อ่าไม่ได้ต้องไปซื้อใหม่ ไปเอาชิ้นใหญ่นี่เลย
เอสสี่ เค
อ่าไม่รู้อ่าขายซ้ำได้
อ่า
ไอ เอส สี่ เค แล้วสเน็กน่าจะมีอยู่
เอามีไหมล่ะเอามา
มี
มีเอามาป่า
ขายซื้อเพิ่มอีกถ้ามี
อ่า ได้ไม่ต้องเข้าตลาด
ไม่ต้องเข้า ตลาดอื่นเนี่ย เอาสัมภาษณ์ฟ้าเลยดิ
คนสัมภาษณ์เยอะแล้วป่าลูกพี่ผมก็มาแล้วหนุ่มชาติ
นี่ สายมันเนียนกว่านี้
เออเนี่ย
มันถึงจะบ่ซึมบ่หลุด
อ่า
เออนี่สาย
อ่า
นี่ถ้าบีบอย่างนี้
ฟ้าอีก
ป่าพรีเซนต์เองเลยครับ
นี่นี่ ชัดๆเลยครับชัดๆเลยครับ
ชัดๆเลยครับอ่า
อืม
เออ
นี่ดูดู
เนี่ย
นี่ซึมแล้วนะนี่ยังไม่ได้ใส่
<laughs> มันต้องเนียนอย่างนี้
ต้องเนียน
ไม่มีหลุดไม่
ปลาอัดเครื่องบ่นี่
นะ
อัดเครื่องบ่
ฮะเครื่อง
อัดอัดเครื่องเลยบ่ครับ
อ๋อก็ใช้เครื่องอัดสิ
นี่
เครื่องบีบสิ
โอ้ นี่
มิอิซุมิ
อิซูมิ
ไอบีบูอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ่าเปิดสามร้อยหกสิบห้าวัน
ฮะ
เปิด
ไม่มีวันหยุด
เป็นสามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดครับ
อ่า ไม่มีวันหยุด
แล้วมันมีสามร้อยหกสิบหกวัน
เออโอเค
เปิดกี่ชั่วโมงป่า
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์จ้ะ
ครับผม
โทรได้ตลอด
มาได้ตลอด
จ้า
รับโอน
ได้
ปั๊มน้ำ
อืม
ปั๊มน้ำ หัวโค้งปั๊มน้ำบ่
อืมสี่สูบหกสูบตัวเดียวกันครับนี่
อ๋อ อ๋อ
เท่ากับแค่สามสองศูนย์
อ๋อ
เบิ่งก่อน
เออไม่ผิดหรอกครับ
ต้องสัมผัสพลังก่อน เทอร์โบเทอร์โบ
ตัวตัวเมื่อวาน
ได้ยังได้ครับ เทอร์โบหวาน
ไอ้พวกละของโจนั่นดิ
ปลาขายไปแล้วมั้ง
ไปแต่เช้าแล้ว
ไม่เกี่ยวกันไหน
ปลา จับกินไปแต่เช้าแล้วแหละ
เออบอกว่าเอ้ยพวกเองต้องรอสั่งอีกไหมที่บายต้องทำงานทำการอะไร
เออ
มีหลายลูกเนี่ยนะ
อืม
ไอ้โบ้นะบอกนั่น
บอกว่าปลาจับกินไปแล้วแต่เช้าแล้วกินดิบๆไปแล้ว
บอกว่าไปกินแล้ว
นี่เทอร์โบครับ
งานหลายหมุนมือหมุนเวนเนี่ยมันไม่หมดหรอก
นี่
ผมก็งานหลายหมดมือหมดเม็ด
อ่า
อันนี้จะขายอะไรผมปั๊มน้ำอะไรนี่
แล้วนอนนะ
นั่นกับซึ่งเนี่ยปะ
ปั๊มน้ำอะไรมันคนละเรื่องกัน ปั๊มน้ำนะมาดูที่มันคนละเรื่องเลย
มันคนละรุ่นกัน
อ่าอีกเดี๋ยว
เอ๊ะนี่ได้ผมรอปั๊มน้ำอีกแล้วนี่
อืม รออะไรปลาเขาเอางานไปกินหมดแล้วนี่นะ เขาแทงเอางานไปหมดแล้วเนี่ยรอรออะไรปลา
ต้องโทรไปด่าตู้
อืมอ่ะครับ
ใหม่ต้องใช้ รุ่นใหม่เลยบ่
อาท่องทุน ใส่กันได้
นี่น็อตมันมี
น็อต แป้นมันไม่ตรงกันนะหน้าแป้น
อันนี้น็อตมันมีเรื่อย
ครับหน้าแป้นไม่ตรง
พี่เอาน็อตนี่ด้วยสามตัว
นั่น
เรื่อง
คนคนละหน้าแป้นเหรอ
เอาแต่ตัวผู้เอาตัวตัวเมียด้วยแบบ ยาวสักประมาณ
เดี๋ยวรับอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูเจ้ามาร์คที่ปีศาจ มาร์คที่ปีศาจ <laughs> จอดอยู่
สี่เส้น ให้สักประมาณนี้เลยสูงเนี่ย
เอาสูงเท่านี้นะ
เอาตัวเมียมาเลยเนี่ย
นิ้วครึ่ง
เผื่อมันยาวไปก็ได้
นิ้วหนึ่ง นี่คือสันละ
อันนี้อันนี้ได้แล้วบ่ หรือยังไง
นี่ได้แล้วแต่ต้องเอาไปเป็นเหล็กซื้อเป็นอย่างนี้ น้ำไม่มีก็ไปฟิตเนส
ปั๊มน้ำ
อืม
เดี๋ยวปั๊มน้ำสี่สิบเอ็ด นี่กับจันเลย
ตัวนี้ ที่เราลิ้นอยู่
ปั๊มน้ำ
นี่จะเบอร์สี่สิบเอ็ด
ไหนไม่มีก็ค่อยถอดซื้อ
นั่นแหละตรงนี้
ซื้อซีลไปอัดมา ไหนไม่มีก็ถอดเนี่ยซื้อซีลเกียร์เนี่ยมันอัดมาเลยนะ
อืม
เอาไม่ได้เอามาใส่ซีลใหม่นะ อืมชิบหายชิบหายแล้วเวนอีกแล้ว นะ
มันว่าเหมือนกันนะส่งกันด้วย
เหมือนกันที่ไหนนี่มันสามสองศูนย์
เออเออเข้าใจเข้าใจอยู่
อืม อืม ลูกสูบ
แวนลูกสูบ มันเท่ากันไหมเฮีย
อืม
นั่นแหละหกสูบไง เก็บไว้เผื่อหักสองสูบ
ธรรมดาแล้ว
เนี่ยแหละ
นี่
เครื่องมิซูซูโซ่
เอาเอาเอาลูกสูบมาวัดดูไหมนี่ ฮะ ต้องเอาลูกสูบผมมาวัดดูไหม
เออมันไม่ผิดหรอก
นี่
มันทอกันกับไอ
รู้ รู้เนาะเผื่อมันผิดเนาะ
เอส หก เค ที กับแคทสามสองศูนย์หกสูบ
เสื้อสีมาไหมลูกสูบมาไหม
คือมันผิดมันปั๊มน้ำ
อ่าเผื่อ
สูบอยู่ไหน
ปั๊มน้ำผิดเออเออ
มันผิดมันปั๊มน้ำ
นะ
ผมผิดอ้าวนั่นแหละ
อืม
เอาวัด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 อะไรช่างเขาวัดอะไรนี่ลูกสูบมัน
เออวันนี้เอาวัดดูวัดไส้ดูครับ
ฮะ ไม่รู้เลย
วัดล่องมันหน่อย
แล้วนี่นี่นี่แวนมันลองเทียบดูสิ แวนครับ
อันนี้เท่เลย มาสิ เท่
ธรรมดาว่า โซ่
อืมต้องไปถามตัวไหนครับ อิสมิ
นี่คือนี้
ยี่ห้ออะไร เหมือนไอ้นางเอกนั่น
แต่ก็เท่ากันแต่ก็เหมือนห่างหน่อยเนาะเนี่ย
อืม
มันสั้นกว่ากันหน่อยเนาะ นั่นแหละ
อ่า
น่าเสีย
เนี่ยนะช่วงนี้
เนี่ยกันดีของเลย
เออดูในรูปดูในรูป
แต่อันนี้อันนี้เข้ากว่าอยู่เลย
คนละเรื่องกัน คนละเรื่อง
อันนี้อันนี้มันสั้นกว่าอันนี้หน่อย ก็ได้เอาไปให้ช่างดูก่อน แต่มันก็ สูสีกันแล้วแต่เว้นใหม่มันก็ดีดีกว่าเนาะ
มันจะง่ายกว่าเนาะ
นั่นแหละ ช่างสู้ อีสุมิอูอีไม่มิก็เด็กรู้
อ่ะเดินทางมาถึงอู่แล้วครับ อู่เจ้าทำเจ้ามักที่เรานะ โอ้ มาถึงแล้วครับ ป๋าสั่งเพิ่มเติมนะราวไฟครับ ราวไฟสามชั้น หล่อจัดครับหล่อจัด อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ